รอดออกนำพี่น้องเลย หลังนี่ได้สี่ตู้ครับ จับก็บ่ได้ เงี่ยงมันสิปัก <laughs> นี่ครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เอาลุ้นหลังต่อไปครับ หลังในตาฝั่งสิมีปลาบ่ มาลายดีเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ ปลาย่อน ปลาย่อน ปลาปากบานน้อย หลุดออกนำก็มี หนึ่งแต้ม ได้สี่แต้มคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ หลังนี่ ใส่งามๆ ปลาปากบานครับ ใส่งามคือกันครับ มาลุ้นหลังต่อไปครับ เอามาลุ้นหลังนี่พี่น้องเอ้ย บาดนี่ หลังในตาฝั่งคือกัน ขนาดในตาฝั่งก็ยังหนักเนาะ ปาดโธ่ คือหนัก ปาด ใส่งาม สองตัวครับ แต่ใส่งาม โอ้ มีแต่ปลาเนื้ออ่อนครับ บ่าวเต๋าทีแรกว่าสิบ่ยามแล้วครับมื้อนี้ เห็นฝนมันตก คิดไปคิดมาก็เลยลงมายาม ถ้าบ่ลงมายามก็ย้านเพิ่นตายคาลอบ หลังต่อไปครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดสิมีบ่เนาะ หลังสุดท้าย มาแล้วพี่น้อง โอ้ ปูหนามาทั้งง่าเลย อึ๊บ ครับ ปูหนามาทั้งง่า <laughs> โอ้ ตัวสี่ เป็นห้าครับ ห้าตู้หลังนี่ หมานพี่น้อง หมานมื้อนี้ พอได้กินแล้ว <laughs> พอได้ค่าน้ำมันแหละครับ ไคแต่ว่าเป็นปลาราคาแน่ ปลาหนังครับ ราคาจะสูงแน่อยู่ เอามาสรุปผลงานนำกันเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ประมาณโลกว่าๆ 2 โลอยู่ครับ ปลามีแต่ไซส์งามๆ พี่น้องเอ้ย ปลาเนื้ออ่อน อ่ะ ก็สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเต๋านำแน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวเต๋าทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ